สวัสดีครับกลับมาพบกับโอมอีกแล้วนะครับกับช่อง Honda Used Car Thailand ครับรถมือสองขายผ่านศูนย์ Honda ครับ วันนี้นะครับโอมมากับ Honda Civic FC นะครับรุ่น หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ อี แอล เนี่ยก็จะเป็นรุ่นท็อปของเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย แล้วนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับออกรถปลายปี จดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด นะครับตัวรถสีขาวรุ่นท็อปนะครับมีชุดแต่งรอบคันนะครับ ราคาเนี่ยตั้งไว้อยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท ลูกค้ามีเครดิตเหมือนเดิมครับ จัดได้เต็มฟรีดาวน์ครับสำหรับคันนี้นะครับออปชันที่เขาให้มากับรุ่น อี แอล นะครับครบๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับ หน้าจอกลางกล้องถอยเนี่ยมีให้ครบเลยนะครับ ภายในสะอาดนะครับ ภายในเป็นเบาะสีดำ แล้วก็ตัวนี้มีที่เขาแต่งมาจะมีตัว คิ้วบันไดนะครับ เรืองแสงอันนี้ของแท้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นพยางค์ลายกระดุมนะครับ ก็ดูดีนะครับ ภายในสะอาดมากๆนะครับ แต่ตามมุมมาชมได้เลยครับ นี่นะครับ ไฟตัดหมอก สเกิร์ตนะครับ ครบเลยนะครับ รอบคัน คันนี้เดี๋ยวรอล้างขัดเคลือบสีก่อนนะครับ รถเพิ่งรับเข้ามา ยางนะครับ เป็นมิชลินปี สองพันยี่สิบ ครับ ซื้อไปก็ใช้เด็กยาวๆเลย ยางใหม่นะครับ ใหม่เลยนะครับ ใหม่มากๆ คันนี้ ประวัติมือเดียวนะครับ บุ๊กเซอร์วิสสมุดคู่มือกุญแจสำรองครบเลย เข้ามาชมรถก็ผมเช็คประวัติให้ดูได้นะครับ นี่ครับตัว คิ้วบันไดเขาพยางลายกระดุมสวยนะฮะ ซื้อรุ่น อี แอล เนี่ยก็ไม่ต้องไป ทำอะไรเพิ่มนะครับ เพราะว่าออปชันที่เขาใส่มาให้เนี่ยครบอยู่แล้ว ด้านหลังมีเท้าแขนนะครับ พร้อมที่วางแก้วด้วย น้ำมันก็รองรับได้ถึง อี แปดสิบห้า เลยนะครับ สเกิร์ตด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีตัว กล้องถอยให้นะครับ ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูนะครับ มีถาดท้ายแล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม พวกยางอะไหล่เครื่องแม่แรงครบ นี่นะครับ น้ำมันเติมได้ถึง อี แปดสิบห้า นี่นะครับ เขาจะบอกอยู่ว่า รองรับน้ำมันได้ถึงอะไรนะครับ ตรงนี้ สีขาวนะครับ อันนี้จะเป็นสีขาวมุก ดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ ครับสำหรับภายในนะครับของ Civic เอฟ ซี โฉมนี้นะครับ ตัวเบาะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านี่นะครับผมปรับให้ดู มีเท้าแขนนะครับ ตรงนี้ก็สามารถวางแก้วน้ำนะครับ ได้สองตำแหน่ง พุชสตาร์ทนะครับ ที่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือตัว หน้าจอนี่แหละนะครับ คือซื้อรุ่นนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปไปทำอะไรเพิ่มนะครับ เพราะว่าหน้าจอตัวเนี้ยเขาเขามีกล้องหลังในตัวนะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านทางบลูทูธได้นะครับ แอร์จะเป็นแอร์ออโต้นะครับ รถที่ ขับง่ายประหยัดน้ำมันนะครับ นั่งสบายครับที่ หกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหก กิโลนะครับ นะครับ ปรับเลื่อนดูได้ หน้าจอสวยงามนะครับ รุ่นนี้ หน้าจอกลางนี่พร้อมกล้องถอยนะครับ มีกล้องถอยด้วย นี่นะครับ แอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้ครับ เบรกมือเป็นเบรกไฟฟ้านะครับ เบรกโฮมีให้ครบนะครับ โหมด Econ ก็เป็นรถสวยคันที่ผมแนะนำนะครับ นี่นะครับ ป้ายแท็กเข้าศูนย์ อ่านี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ ที่โอมแจ้งนะครับ เดี๋ยวคันนี้รอล้างขัดเคลือบสีอยู่นะครับผมสวยแน่นอนนะครับ อันนี้จะเป็นห้องเครื่องเดิมๆนะครับ ที่ยังไม่ได้ล้าง ทางโชว์รูมจะล้างขัดเคลือบสีให้นะครับ ครับ หลังจากที่ได้ชม Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ คันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าที่สนใจหารถมือสองใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ ก็ อย่าลืมนึกถึงโอมนะครับ เป็นศูนย์ Honda ขายเองนะครับ ติดต่อนะครับ โอมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด เก้า แปด เจ็ด แปด นะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับ เดี๋ยวโอมจะเป็นลง คิว อาร์ Code นะครับ สามารถสแกนได้เลยนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ก็ ย้ำอีกครั้งนะครับ คันนี้จะเป็นสีขาวมุก ได้ชุดแต่งรอบคันนะครับ รถมือเดียว book service สมุดคู่มือกุญแจสำรองนะครับ ครบเลยนะครับ แล้วก็รถประวัติเข้าศูนย์ครบนะครับ ประวัติดีมากๆนะครับ ไม่ต้องดาวน์ด้วยนะครับ ซื้อรถที่นี่นะครับ ทางศูนย์นะครับมีไฟแนนซ์บริการให้ด้วยนะครับ ถึงที่เลยนะครับ ลูกค้าที่เข้ามาดูรถนะครับ ผมก็ ฝากไว้นิดนึงนะครับ ขึ้นมาก็หาโอมนะครับ อย่าลืมโอมนะครับ เป็นรถอีกคันหนึ่งที่แนะนำนะ รถสวยจริงๆคันนี้นะครับ ก็ ไว้ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย มีรถอะไรเข้ามาใหม่ๆสวยๆเนี่ยเดี๋ยวผมรีบ อัดแล้วก็ลงให้ชมนะครับ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ